ครับจากนี้ไปนะครับจะขอเรียนเชิญตูนนะครับทำความเคารพ นายทหาร15วีรชนชายแดนนะครับที่พลีชีพเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยครับ ผมขออนุญาตอ่าน 5 สิบเอกกฤษดาน้อยผาสุข10พลทหาร10นะครับจากนี้ไปนะครับก็ขอเรียนเชิญทางเจ้าที่ได้
ปูชยามะ อะระหังสัมมา พุทธังภะคะมี ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สีลานิยาจามา
คัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณัง
คัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆัง
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยา เวรมณีสิกขาปะ
ปัญจสิกขาปทานิ ตัณหา สีลังวิโส ทา
ปาริตังพุทธมัง คา หายะ
เตยังมุนิวะระวจนัง สาธ
สัมมา
นะโม ตัสสะ ภะคะวะสะ คาชามิทุติ ทานายตนังขัน วหายตนัง ยตนังโพธาภา
ของอำเภอทองผาภูมิได้จัดกิจกรรมขึ้นมานะครับ เพื่อจะสดุดี 15 วีรชนนะครับ